ผมปี 2010 ผมชกกับฝรั่งชกแค่4ครั้ง ผมชกมา300กว่าครั้งแล้ว ผมงงว่าเอ้ยทำไมฝรั่งชกมาแค่3-4ครั้งเนี่ยทำไมแข็งแรงมากแบบมากกว่าเรา
อืม
ผมชนะเขาได้เพราะ skill ล้วนๆเลย ผมก็ถามตัวเองว่า เพื่อนๆผมบางคนชกกับฝรั่ง ชกฝรั่งชก10ทีเพื่อนชก300ทีแต่ฝรั่ง10ทีชนะคนไทยชก300ทีแต่ผมไม่เคยเห็นคนไทยที่ชก300ทีแพ้คนไทยชก10ทีก็เลยพยายามวิเคราะห์และสังเกตว่าทำไมฝรั่งถึงแข็งแรงจัง performance เขาเนี่ยแข็งแรงมากกว่าคนไทย กล้ามเนื้อแดงเขา
อืม
explosive มากกว่าแข็งแรงมากกว่า
อื
เวลาเขาโดนเตะเขาทนได้แต่เวลาคนไทยโดนเตะคนไทยทนไม่ได้
ม ครับ อืม
มันก็เลยเป็นในเรื่องบนในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาว่า เวลานักกีฬามี strength มากกว่าเนี่ย มัน explosive มันก็ดีกว่าเพราะว่า strength เนี่ยมันเป็น main พื้นฐานของกีฬาทุกชนิดใช่ไหมครับสมัยนี้ต่างชาตินะสามารถฝึก
ครับ
skill ได้กับเทรนเนอร์เก่งๆคนไทยมันเลยสามารถ catch up กันเร็วมาก
อืม
ใช่
ใช่ไหมคนไทย
อืม
skill แบบนี้ฝรั่ง skill นี้แต่ว่าพอมา train ที่เมืองไทยอะเทรนเนอร์เก่งๆเยอะมาก
ใช่ใช่
อืมอืม
เขาก็ถ่ายทอดวิชามันก็ catch up กันทันมากแต่ว่า strength น่ะเวลามันห่างกันมันห่าง
อืม
strength นี้เลยมันไม่สามารถ
อืม
catch up กันทันง่ายๆมันใช้เวลาแบบเป็นปีกว่าจะแข็งแรงขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
skill ประสบการณ์มันค่อนข้างสำคัญใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย strength เนี่ยมันก็ยังเป็นพื้นฐานของกีฬา ทุกชนิดถ้า strength เท่ากันเนี่ยยังไง
ครับ
skill ก็ชนะอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่า skill ดีกว่าแต่ strength เป็นรองเนี่ยพอยก1ยก2อาจจะ skill ดีกว่าไงแต่พอยก3พอเริ่ม
ครับ
เริ่มแผ่ว
หมดแรง
อาๆๆ
strength มัน catch up เข้ามาแล้วมันก็แซงขึ้นไปฉะนั้นอ่ะ
เข้าใจครับอืม
นักกีฬาที่มี strength ดีกว่าโอกาสที่ชนะค่อนข้างจะสูงกว่า
ได้เปรียบ
อืม